ทำไมจะต้องรีบล้างด้วย ออกมากินข้าวกินปลาพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนไม่ดีเหรอ แล้วเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ไม่ได้หรอกครับแม่ เดี๋ยวถ้าไหมเขาอิ่มเขาจะขี้เกียจ ผมก็เลยเขาทำตอนนี้เลยครับ
ทางหิวแล้วอ่ะเราสั่งอาหารกันดีกว่าไหมคะ
จะสั่งทำไมครับ เดี๋ยวให้ไหมเขาทำก็ได้ ผมสั่งไหมเขาไว้แล้วครับ
ไม่ดีกว่าค่ะเรามาเพิ่มงานให้คุณใหม่เปล่าๆอ่ะ
นัดเคยพูดกับแม่ตอนไปขอไหม ว่านัทจะดูแลไหมอย่างดี แต่ตั้งแต่แม่มาที่เนี่ย แม่ยังไม่เคยเห็นเธอดูแลไหมเลย มีแต่ไหมแหละที่คอยดูแลเธอ
ไหม ไหม ไหม
จ้ามาแล้วจ้า แม่ คิดถึงแม่จังเลยค่ะ
แม่ก็คิดถึงไหมลูก ไหนแม่ดูหน่อยสิ ไหมผอมไปหรือเปล่าลูก
นี่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จเหรอ ทำไมไหมไม่ดูเวลาเลยอ่ะ แม่เข้ามาเหนื่อยๆแทนที่จะได้กินข้าวกันอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนัด นี่วันนี้ทำอะไรละไหม เดี๋ยวแม่ช่วย
ปล่อยเขาไปเถอะครับแม่ แม่รีบไปล้างหน้าล้างตาดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน
ดีจ้ะ งั้น แม่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะลูกนะ
ครับ ห้องน้ำทางนู้นนะครับแม่
เดี๋ยวแม่เอามาคุยด้วยนะลูกนะ
รีบเอากระเป๋าแม่ไปเก็บ แล้วก็ไปรีบทำอาหารให้เสร็จด้วย เข้าใจไหม
หมดหรือยังไหม เดี๋ยวแม่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ไหมทำเองได้ค่ะ
แม่ลองชิมนี่ก่อนนะครับ ไหมเขาทำอร่อยมากเลยครับ กินสิครับ
ทำไมไหมยังไม่มาอีกอะลูก
ไหมเขาไปล้างครัวอยู่ครับ
ทำไมจะต้องรีบล้างด้วย ออกมากินข้าวกินปลาพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนไม่ดีเหรอ แล้วเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ไม่ได้หรอกครับแม่ เดี๋ยวถ้าไหมเขาอิ่มเขาจะขี้เกียจ ผมก็เลยเขาทำตอนนี้เลยครับ อร่อยครับแม่ลองชิมดู
อ้าวไหม แม่รอตั้งนานเนี่ยมากินข้าวกับแม่มาลูก
แม่กินเลยค่ะไหมต้องรีบไปเก็บผ้านัดอะค่ะต้องเอาไปรีดอีกพรุ่งนี้นัดมีประชุมค่ะแม่
รีดให้เรียบนะไหม พรุ่งนี้ผมต้องเจอผู้ใหญ่หลายคน
ค่ะ
อ้าวไหม มีอะไรเหรอลูก
ไหมขอนอนกับแม่ได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
อื้อหือ
นี่ว่าแต่เมื่อเย็นเนี่ยทำไมไม่มานั่งกินข้าวกับแม่ กินเสร็จแล้วค่อยกลับไปเก็บล้างในครัวก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะแม่
เป็นสิ เราเป็นเมียนะไหม แต่ที่ไหมทำนะเหมือนเป็นคนรับใช้ กินข้าวทีหลังเจ้านาย
แต่สังคมไทยเราผู้หญิงต้องปรนนิบัติสามีไม่ใช่เหรอคะ
มันก็ใช่นะลูก ว่าแต่นัดเขาไม่ช่วยเหลืออะไรเลยเหรอลูก
นัดเขาทำงานนอกบ้านนะคะ ไหมเห็นเขาเหนื่อยแล้วอ่ะก็เลยไม่อยากให้เขาเหนื่อยเพิ่มไหมเกรงใจเขา
แต่เราเป็น
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ไหมชินแล้วค่ะ หนูขอนอนหนุนตักแม่เหมือนตอนเด็กๆดีกว่า
ทำเท่าที่ไหวนะไหม เหนื่อยนักก็กลับบ้านเรานะลูก แม่จะไม่ให้ไหมทำอะไรเลยดีไหม ว่าแต่ ไหมจะกลับไปเยี่ยมบ้านเราเมื่อไหร่ดีล่ะลูก ไหม ไหม ลูกคนนี้ เหมือนตอนเด็กๆไม่มีผิดเลย ลงนอนตักปุ๊บก็หลับปั๊บ
ไหนนะคะ ภรรยาคุณนัทนี่แม่บ้านแม่เรือนจังเลยนะคะ
ถ้าผมจะแต่งงานนะ ผมจะเลือกแบบคุณไหมนี่แหละ
โอ้ยทางหิวแล้วอ่ะเราสั่งอาหารกันดีกว่าไหมคะ
จะสั่งทำไมครับ เดี๋ยวให้ใหม่เขาทำก็ได้ ผมสั่งใหม่เขาไว้แล้วครับ
ไม่ดีกว่าค่ะ เรามาเพิ่มงานให้คุณใหม่เปล่าๆอ่ะ สั่งเอาก็ได้ค่ะ คุณใหม่เขาจะได้ไม่เหนื่อยด้วย
นั่นสินัทสั่งอะไรก็ได้ง่ายๆ พวกเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะยังไม่เคยชิมอาหารฝีมือไหม ลองชิมเถอะครับ ผมรับรองเลยว่าจะติดใจแน่นอน
แม่ เดี๋ยวไหมทำเองก็ได้ค่ะ แค่แม่มาหาไหมไหมก็ดีใจแล้วค่ะ ไหมไม่อยากให้แม่ต้องเหนื่อย
แม่มาอยู่ที่นี่หลายวันแล้วนะไหม แม่เห็นแต่ไหมวิ่งวุ่นไปมาอยู่คนเดียว เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะแม่ แค่เนี้ยไหมไหวค่ะ แม่ไปหาป้าหมูเถอะค่ะ นานๆจะเข้ากรุงเทพสักที
วันนี้วันหยุดแท้ๆ ผัวของเราก็จะพาเพื่อนมาคุยงานที่บ้านทำไม หาเรื่องให้ลูกต้องเหนื่อย
แต่ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ไหมชินแล้ว
ไหม ไหม รองเท้าผมละไหม ผมมีนัดกับเพื่อนนะไหม ไหม เป็นไหนของเขาอะ ไหม
ไหมไม่สบายตัวร้อน แม่ให้กินยาไปเลยยังไม่ตื่น นี่นัด แค่หยิบรองเท้าแค่เนี้ย นัดทำเองก็ได้นี่ ไม่เห็นจะต้องเรียกไหมเลย ลำพังแค่ไหมดูแลเรื่องอาหารทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าแค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้ว
ไหมเขาเป็นคนทำเขายังไม่เคยบ่นเลย แม่เป็นคนนอกแม่จะบ่นทำไมล่ะครับ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะนัด
ก็มันจริงนี่ครับ ไหมเขาทำจนชิน แม่พูดแบบนี้เนี่ยทำให้เราสองคนทะเลาะกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้ก็บ้านผมไม่ใช่บ้านคุณแม่ โอ้ แม่
นัดเคยพูดกับแม่ตอนไปขอไหม ว่านัดจะดูแลไหมอย่างดี แต่ตั้งแต่แม่มาที่เนี่ยแม่ยังไม่เคยเห็นเธอดูแลไหมเลย มีแต่ไหมแหละที่คอยดูแลเธอ นี่มันยุคไหนแล้ว ขนาดสมัยแม่แม่ยังไม่เคยโดนพ่อของไหมกดขี่แบบนี้เลย
ทำแค่นี้ยังมีปัญหา ผมสิออกไปทำงานนอกบ้าน ปัญหาสารพัด ผมพูดแค่นี้ แม่คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ผมขอตัวก่อน
แม่จะพาไหมกลับบ้าน
ก็แล้วแต่แม่เลยครับนำลูกสาวแม่เองนี่
อะไรวะเนี่ย แล้วนายจะให้เราประชุมตรงไหนอะ
ฟังว่านะคะ คุณนัดไปตามภรรยากลับบ้านดีกว่าค่ะ
เฮ้ย เขาไปเองเขาต้องมาเองดิวะ
นายต้องยอมรับนะ ว่านายทำเองไม่เป็น นายใส่เสื้อผ้ายับยับไปทำงานจนเจ้านายจะไม่ให้เข้าประชุมแล้ว แล้วดูสภาพบ้านตอนนี้ ดูสิ รกอย่างกับรังหนูอะ
คุณนัทคะ สามีที่ดีต้องให้เกียรติภรรยา แต่สิ่งที่คุณนัททำอ่ะ คุณนัททำเหมือนคุณใหม่เป็นคนรับใช้เลยนะคะ
ยอมรับนะเว้ยเพื่อน ว่านายอยู่ไม่ได้ ถ้าขาดภรรยาแบบคุณไหม
ไปตามคุณใหม่กลับบ้านเถอะค่ะ
ซื้อแต่ของที่แม่ชอบทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณแม่ครับ
เธอมาที่นี่ทำไม
ผมผิดไปแล้วครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วครับแม่ ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีไหม
เธอจะเอาลูกสาวฉันกลับไปเป็นคนใช้แบบเดิมน่ะเหรอ
ไม่ครับแม่ ตอนนี้ผมจ้างเด็กมาทำงานบ้านแล้วครับ ไหมเขาจะได้ไม่เหนื่อยด้วย ไหม กลับบ้านเราเถอะนะ ไม่มีคุณเนี่ยผมทำอะไรไม่เป็นเลยอะ ยอมรับนะ ผมใช้งานคุณมากเกินไปอ่ะ ผมขอโอกาสคุณอีกครั้งนะ ต่อไปนี้ ผมจะดูแลคุณอย่างดีเหมือนที่ผมเคยสัญญาไว้อ่ะ คุณคือสีภรรยาของผม ไม่ใช่คนใช้อ่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ ถ้าเกิดผมทำอะไรไม่ดีเนี่ย คุณต่อว่าผมได้เลยนะ ผมขออย่างเดียว กลับบ้านเรานะที่รัก
ได้ เธอจำคำพูดครั้งนี้ของเธอไว้นะนัท เพราะถ้าฉันให้ลูกฉันกลับไปกับเธอ แล้วเจอเหตุการณ์แบบเดิมอีก เธอจะไม่มีโอกาสครั้งที่สอง
ครับคุณแม่
ใหม่ก็เหมือนกันนะลูก เรื่องบางเรื่องก็ไม่ต้องทน ชีวิตคู่น่ะ จะต้องไม่มีคำว่าชิน ถ้าคนรักไม่ให้เกียรติ แล้วก็ถนอมน้ำใจกัน เราก็แค่เดินออกมา
ค่ะแม่ ห้ามโกหกนะ
ไม่โกหกหรอก
ทำให้ได้อย่างที่พูดด้วย
สัญญา
งั้นกลับไปทำอะไรบ้าง
ซักผ้าก่อนเลย ล้างจานด้วย กวาดบ้านด้วย
เมียไม่ใช่ทาสที่ต้องคอยรับใช้ผัว ผัวเองก็ไม่ใช่เจ้านาย หัดหยิบจับช่วยเมียบ้าง ชีวิตคู่จะได้มีความสุข ลูกใครใครก็รัก อย่าคิดเอาลูกสาวใครไปเป็นคนรับใช้เด็ดขาด
ละครจบแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดละครสนุกๆจากพวกเรา เพจ Facebook ต้องมนฟิล์ม 19 เจมาทอย รวมไปถึง YouTube และ TikTok ชื่อต้องมนฟิล์มเหมือนกันนะคะ อย่าลืมมาดูละครสนุกๆจากพวกเรานะ ขอบคุณค่ะ